ในหม่องชิตตู่นะคะแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปัจจุบันก็ยังเป็นคนกะเหรี่ยงนั่นแหละค่ะเขาเคยเป็นทหารนะคะในกองทัพ เค เอ็น ยู เนาะหรือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารนั่นแหละค่ะจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะเขาเกิดการแตกคอกับผู้นำกลุ่ม เค เอ็น ยู ค่ะเขาก็เลยปลีกออกมาตั้งกลุ่มก๊กกวนกองกำลังของตัวเองในชื่อใหม่ภายใต้ชื่อว่ากลุ่มกองกำลัง ดี เค บี เอ และหลังจากนั้นนะคะเขาได้กระทำการหักหลังชาวกะเหรี่ยงค่ะคือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะเขาดันไปจับมือกับกองกำลังรัฐบาลทหารเมียนมาโจมตีกะเหรี่ยงด้วยกันเองที่ค่ายอพยพจนกระทั่งปี ห้าสาม นะคะเขาได้รับข้อเสนอของรัฐบาลเมียนมาเนาะในการแยกตัวออกมาอีกนะมาจัดตั้งกลุ่มกองกำลังที่ชื่อว่า บี จี เอฟ นะคะเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่บริเวณชายแดนให้กับกองทัพเมียนมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะเขาได้กระทำการครั้งยิ่งใหญ่เลยในการเข้าไปร่วมก๊กกวนกับกลุ่มจีนเทาโดยในหม่องชิตตู่นะคะได้ไปจับมือร่วมกับนายเสือจื้อเจียงค่ะเจ้าพ่อทุนเทาจีนเนาะที่ย้ายนะคะมาตั้งรกรากเนาะจากศรีหานุวิวย้ายมาตั้งที่เมียวดีแต่ปัจจุบันนายเสือจื้อเจียงนะคะถูกจับกุมนะคะในประเทศไทยในปี หกห้า ตอนนี้อยู่ที่เรือนจำคลองเปรมค่ะสร้างศูนย์รวบรวมความบันเทิงครบวงจรโดยใช้ชื่อว่า เค เค Park และชเวก๊กโกนั่นเองค่ะเขาได้มีการจัดสรรแบ่งผลประโยชน์บางส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับเข้าสู่กองทัพเมียนมาจนได้รับคำชื่นชมจากท่านพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายนะคะว่ามีผลงานทางการทหารที่ยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียวค่ะถ้าคุณคิดว่านี่คือการกระทำที่ร้ายกาจของพันเอกหม่องชิตตู่ต่อชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแล้วแล้วก็คุณคิดผิดค่ะเพราะหลังจากนี้เขาจะกระทำการหักหลังครั้งสำคัญอีกครั้งหม่องชิตตู่เนี่ยรู้เกมค่ะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทางกองกำลังของรัฐบาลเมียนมาเนี่ยเพลี่ยงพล้ำให้กับฝ่ายต่อต้านที่ได้เปรียบมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีอิทธิพลดูแลจังหวัดเมียวดีภายใต้การนำของกลุ่ม บี จี เอฟ เขาก็ประกาศเลยค่ะให้กลุ่ม บี จี เอฟ ถอนตัวจากรัฐบาลเมียนมาไม่ให้ความช่วยเหลือแก่รัฐบาลอีกแล้วกลับมาวางตัวเป็นกลางและเปลี่ยนชื่อกลุ่มใหม่จาก บี จี เอฟ มาเป็นกลุ่ม เค เอ็น เอ เลยส่งผลให้ฝ่ายต่อต้านก็คือ เค เอ็น ยู กับ พี ดี เอฟ เนี่ยสามารถเข้ายึดเมืองเมียวดีคืนจากกองทัพเมียนมาได้สำเร็จแต่หลังจากที่ประกาศชัยชนะกับกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงได้ไม่นานนะคะหม่องชิตตู่เองก็ถูกทางกองทัพเนี่ยข่มขู่เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือทางกองทัพเมียนมาเนี่ยเมืองที่เป็นกล่องดวงใจของเขาเป็นเมืองแห่งผลประโยชน์ที่เขาสร้างมากับมืออย่างชเวโกโกและ เค เค พาร์คจะต้องถูกทำลายต่อจากนี้อย่างแน่นอนนั่นจึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจกระทำการหักหลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงของตัวเองอีกครั้งโดยการที่จะเปิดนะคะให้ทางฝั่งกองทัพเมียนมาเนี่ยค่ะเข้ามาบุกยึดค่ายผาซองชายแดนเมียวดีได้สำเร็จจนถึงปัจจุบันค่ะ